หมู่บ้านเล็กๆในภาคอีสานต้องเผชิญกับความลี้ลับที่หมู่บ้านหนองแหวน หมู่ 11 ตำบลฮางโฮง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ชาวบ้านกว่า 70 ครัวเรือน ต่างรู้สึกถึงความไม่สงบในชุมชนเล็กๆแห่งนี้ ได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนเจ็บป่วยอย่างไม่มีสาเหตุ และบางคนถึงขั้นถูกวิญญาณเข้าสิง สิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าผีปอบได้มาอาละวาดในหมู่บ้านของพวกเขา เพื่อแก้ไขปัญหาที่มองไม่เห็น ชาวบ้านจึงรวมพลังลงขัน ครัวเรือนละ 200 บาท เป็นเงินรวม 14,000 บาท เพื่อเชิญหมอผีจากหลายจังหวัดในภาคอีสาน มาทำพิธีไล่จับดวงวิญญาณชั่วร้าย และผีปอบลงหม้อดินกว่า 100 ใบ ปรากฏการณ์แปลกประหลาดในหมู่บ้านหนองแหวน ชาวบ้านในหมู่บ้านหนองแหวน เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา เสียงสุนัขเห่าหอนตลอดคืน กลายเป็นสัญญาณเตือนถึงความไม่สงบในหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า ชาวบ้านบางคนถูกวิญญาณเข้าสิง ทำให้มีพฤติกรรมผิดปกติ เช่น พูดจาไม่รู้เรื่อง หรือแสดงอาการเหมือนถูกควบคุมจิตใจ ขณะเดียวกัน ก็มีชาวบ้านที่เคยใช้เวทมนต์ เสน่ห์มหานิยม เพื่อให้คนรักคนหลง แต่ไม่สามารถดูแลของเหล่านั้นไว้ได้ ส่งผลให้วิญญาณเหล่านี้กลายเป็นผีปอบที่ออกหากินตามข้างรั้วบ้าน สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชน หมอผีจากหลายจังหวัดในภาคอีสานร่วมมือกัน เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ชาวบ้านได้เชิญหมอผีจับปอบจากหลายจังหวัดในภาคอีสาน โดยเฉพาะจากจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งมีชื่อเสียงในการทำพิธีไล่ผีปอบ หมอผีเหล่านี้ได้เดินทางมายังหมู่บ้านหนองแหวน พร้อมอุปกรณ์พิเศษ เช่น หม้อดิน ธูปเทียน ผ้าขาว และเครื่องรางโบราณ เพื่อทำการไล่จับดวงวิญญาณชั่วร้าย และผีปอบลงหม้อดินกว่า 100 ใบ ผีปอบเป็นวิญญาณที่เกิดจากการใช้เวทมนต์หรือของขลัง แต่ไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม เมื่อพวกมันออกมาอาละวาด จะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชน หมอผีจากจังหวัดมหาสารคาม กล่าว ระหว่างการทำพิธีเสร็จสิ้น พิธีกรรมไล่จับผีปอบลงหม้อดิน พิธีกรรมเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์และเสกคาถาเพื่อดึงวิญญาณชั่วร้ายออกมาจากที่ซ่อน จากนั้นหมอผีใช้หม้อดินจำนวน 100 ใบ เพื่อกักขังดวงวิญญาณของผีปอบ เมื่อผีปอบถูกดึงเข้าไปในหม้อแล้ว หมอผีจะใช้ผ้าขาวปิดปากหม้อทันที เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดรอดออกมาได้อีก หม้อดินทั้งหมดจะนำไปทำพิธี เพื่อเผาดวงวิญญาณในขั้นตอนต่อไป บทวิเคราะห์ข่าว ความเชื่อในยุคสมัยใหม่ แม้ว่าในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า ความเชื่อเรื่องผีปอบและสิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็น อาจดูเหมือนเป็นเรื่องล้าหลังสำหรับคนบางกลุ่ม แต่สำหรับชาวบ้านในหมู่บ้านหนองแหวนแล้ว การทำพิธีเหล่านี้เป็นมากกว่าแค่ความเชื่อ เพราะมันสะท้อนถึงวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของชุมชนที่พยายามรักษาสมดุลระหว่างโลกมนุษย์กับสิ่งเหนือธรรมชาติ การรวมตัวของชาวบ้านในการลงขันเงินเพื่อจ้างหมอผี แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความเชื่อมั่นในวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม อย่างไรก็ตาม ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวนี้ เพราะความเชื่อเรื่องผีปอบไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และอาจเป็นไปได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เช่น การเจ็บป่วย หรือพฤติกรรมผิดปกติ อาจมาจากสาเหตุทางกายภาพ หรือจิตวิทยาแทน บทสรุป ความเชื่อที่สะท้อนวัฒนธรรมชุมชน พิธีกรรมไล่ผีปอบ ในหมู่บ้านหนองแหวน จังหวัดสกลนคร ไม่ใช่แค่เรื่องของการแก้ไขปัญหาที่มองไม่เห็น แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อ และความสามัคคีของชุมชน หม้อดิน 100 ใบ และผ้าขาวที่ใช้ปิดปากหม้อดิน จึงไม่ใช่เพียงเครื่องมือในพิธีกรรม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และความเชื่อมั่นของชาวบ้านที่ต้องการฟื้นฟูความสงบสุขในหมู่บ้านของพวกเขา แม้ว่าพิธีกรรมนี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องของความเชื่อที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่สิ่งที่ชาวบ้านได้รับกลับมา คือความมั่นใจและความสงบในจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตประจำวัน ในท้ายที่สุด ความเชื่อเหล่านี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ที่สะท้อนถึงความหลากหลาย และเอกลักษณ์ของชุมชน ในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย ก่อนอื่นเลย เราขอขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่ง ที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปนี้ การที่ทุกคนให้ความสนใจ และติดตามเรื่องราวของหมู่บ้านหนองแหวน รวมถึงพิธีกรรมไล่ผีปอบในครั้งนี้ ถือเป็นกำลังใจที่สำคัญอย่างมาก เรื่องราวที่นำเสนอไปนี้ เป็นเพียงการสะท้อนวัฒนธรรม และความเชื่อของชุมชนในพื้นที่ ซึ่งอาจไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องสำหรับทุกคน แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนาน รวมถึงมองเห็นมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับวิถีชีวิตและความเชื่อของคนไทยในชนบท หากท่านใดมีความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ หรืออยากพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เรายินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกท่าน และหากท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามช่องของเรา เพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่าน คือแรงผลักดันที่ทำให้เราสร้างสรรค์ผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ เราขอขอบคุณอีกครั้ง จากใจจริง หวังว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ